เพลินมัน 25 ปีต้มยำกุ้งครับอาจารย์เลยอยากจะถามอาจารย์ก่อนว่าถ้าย้อนกลับไปตอนต้มยำกุ้ง
ครับ
เหตุที่มาที่ไปและเปรียบเทียบกับปัจจุบันอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
คือปัจจัยแล้วก็สาเหตุของ วิกฤตการณ์เศรษฐกิจ ปี 40 เนี่ย
มันต่างกันเนาะอืม
มันก็สถานการณ์หลายอย่างมันก็จะต่างจากปัจจุบันนะฮะ
อืมอืมอืมครับครับอืม
แต่ก็จะมีบางปัจจัยที่มันก็ คล้ายกัน
อือหือ
แต่ว่า
อืม
มันยังไม่มีสัญญาณว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อืม
จะมีวิกฤตเหมือนปี 40 นะฮะ
โอ้ เหรอครับครับครับอืม
แต่ถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ครับครับ
เช่นเราอาจจะเจอสภาวะ stagflation คือ
อ่า
เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็เงินเฟ้อสูง
อ่าครับ
ค่าครองชีพแพง มากๆนะแล้วก็มีปัญหาความเหลื่อมล้ำมากนะฮะ
อืมครับครับ ครับอืมอันนี้ก็
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตการณ์ทางการเงิน
ครับ
ซึ่งเราก็มีปัญหาเรื่องการลงทุนเกินตัว
ครับ
ทีนี้การลงทุนเกินตัวเนี่ย มันก็เป็นผลมาจากการที่เศรษฐกิจมันขยายตัวมาก
อือฮึ
จนกระทั่งเป็นฟองสบู่
ครับ
แต่ว่าภาคธุรกิจเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจในเศรษฐกิจไทยอยู่
อืม
เขาก็ ขยายการลงทุนเพิ่ม
ครับครับ
นะฮะ ทีนี้พอ เงินทุนในประเทศไม่พอ
อ่าฮะ
บริษัทจำนวนไม่น้อยก็จริงๆไม่ใช่จำนวนไม่น้อยจำนวนเยอะเลย
อืม
ก็ไปกู้เงินจากต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่าในประเทศเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่าง ระดับการออมและระดับการลงทุนคือการลงทุนเนี่ยมันสูงกว่าระดับการออมในประเทศมาก
ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยต้องไปกู้ต่างประเทศ
อือฮึครับ
ทีนี้การไปกู้ต่างประเทศเนี่ย มันไม่ได้เป็นผลจากความผิดพลาดของภาคเอกชนอย่างเดียว
อืม
แต่มันเป็นการส่งสัญญาณผิด ของนโยบายเศรษฐกิจของทางการ
ครับ
นะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของ กระทรวงการคลังรัฐบาลหรือแม้กระทั่งนโยบายของแบงก์ชาติ
ครับ
โดยเฉพาะนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ย มีความไม่สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างยิ่ง
อืม
คือไม่ได้ปรับตามสถานการณ์นะพูดง่ายๆคือก่อนหน้าที่เศรษฐกิจไทยจะบูมมากๆเนี่ย
ฮะฮะฮะ
เราก็ทยอยเปิดเสรีทางการเงินถูกไหมฮะ
ครับ
เราก็ให้เงินเนี่ยไหลเข้าไหลออกได้เต็มที่
อือฮึ
แล้วเราวางแผนว่าเราจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของเอเชีย
ครับ
เราจึงตั้งสิ่งที่เรียกว่า BIBF นะ BIBF
อืม ครับ
งั้นคนก็ไปกู้ต่างประเทศเยอะมากแล้วก็
ฮะ
ระบบอัตราแลกเปลี่ยนของเราเนี่ย เราก็ ยึดมั่นถือมั่น
อือฮึ
ที่จะใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่ไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืมอืมอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์เพราะว่ามันก็สร้างเสถียรภาพต่อเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเงินนะฮะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าพอสถานการณ์ก่อนวิกฤตปี 40 เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ละระบบนี้มันไม่เหมาะสมละ
อืมอืม
จริงๆเราควรจะต้องลอยตัวค่าเงินบาทตั้งแต่ที่เราเริ่มทยอยเปิดเสรีทางการเงิน
อือฮึครับ
นะฮะ ครับ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุว่าเราการแลกเปลี่ยนค่าเงินคงที่ในขณะที่ควรจะลอยตัวตอนนั้นมีการพูดถึงคำว่าตะกร้าเงินอาจารย์อธิบายตะกร้าเงินเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ
ฮะตะกร้าเงินเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
คือระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่เนี่ยมันมีหลายประเภทหลายชนิดนะฮะ
ครับครับ
อันแรกอันส่วนแรกสุดเลยเนี่ย ก็คือเป็นระบบอัตราแลกเปลี่ยนที่ไปตรึงค่าเงินไว้กับเงินสกุลหลักสกุลเดียว
อ่าครับ
ทีนี้ถามว่าประเทศไหนที่ใช้ระบบนี้บ้างแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็มีเขตการปกครองพิเศษฮ่องกงนะ
อือฮึครับ
คือดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยจะ peg กับ US ดอลลาร์
ครับ
คือตรึงไว้กับค่าเงินดอลลาร์นะ
อืมอือฮึ
ฉะนั้นในแง่ของการดำเนินนโยบายทางการเงินเนี่ยเขาจะต้องปรับตามธนาคารกลางสหรัฐ
ครับ
ธนาคารสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ
ครับครับ
อีกประเทศหนึ่งในอาเซียนเนี่ยก็จะมีมาเลเซีย
อืม
อันนี้ก็ เป็นระบบอัตราคงที่อยู่คือตรึงค่าเงินไว้กับ เงินสกุลหลัก
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีหลายประเทศในละตินอเมริกานะ
ห้าครับ
ส่วนตะกร้าเงินเนี่ยแทนที่จะตรึงไว้กับเงินสกุลใดสกุลหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ ตรึงไว้กับหลายสกุลแต่ตามสัดส่วนเขาก็เลยเรียกว่าตะกร้าเงินเช่น
อ่า ครับ อ่า
สมมติว่าเงินบาทเนี่ย
ครับ
มีสัดส่วนของเงิน US ดอลลาร์เนี่ย
ครับ
มีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก 50%
ครับ
แล้วก็มีเงินปอนด์สเตอร์ลิง 10%
อืมอืมอืม
เงินเมื่อก่อนมันยังไม่มีเงินยูโรถูกไหมฮะ
ครับ
เงินลีของอิตาลี
อือฮึครับ
เงินฟรังของฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
ครับครับ
เงินเยนของญี่ปุ่น
อ่าครับ
ก็จะเป็นตะกร้าเงิน
อ่าครับ
ที่เราเอาไปถ่วงน้ำหนัก
อืม
เพื่อคิดคำนวณเป็นอัตราคงที่ที่ไปตรึงเอาไว้
ครับผม
ซึ่งก่อนวิกฤตเนี่ยเราลดค่าเงินมา2 ครั้ง
อือฮึ
สมัยรัฐบาลพลเอกเปรม
ครับ
ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ครับผม
คือมันเราลดค่าเงินเพื่อแก้ปัญหาการขาดดุลการค้า
อ่าฮะ
และขาดดุลบัญชีเดินสะพัด
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยบูมขึ้นมาจากการส่งออกและการท่องเที่ยว
อืมอืมอืม
นะฮะ
ครับก็เหมือนกับของ
แต่ว่ามันก็จะมีอีกด้านหนึ่งคือคนที่เป็นหนี้ก็จะได้รับผลกระทบ
อ่า หนี้ขึ้นหนี้เยอะขึ้นอ่าครับ
ที่เป็นหนี้ต่างประเทศ ที่เป็นหนี้ต่างประเทศนะฮะ
ครับส่วนคนที่ขายของก็ เราต้นทุนเท่าเดิมแต่ว่าขายได้มากขึ้นเพราะเหมือนกับเรา
ขายได้มากขึ้น
on sale นะฮะอาจารย์พูดกันตรงๆคือหมายความว่าฝรั่งเขาก็ซื้อของเราได้มากขึ้นเพราะค่าเงินเราลดลงใช่ไหมฮะอาจารย์
ทีนี้คนที่ได้มากที่สุดเนี่ยคือคนที่ เป็นธุรกิจหรือเป็นกิจการที่ใช้วัตถุดิบภายในประเทศ
อืม อ่าครับ ครับ
อย่างพวกสินค้าเกษตรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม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 
หรือสินค้าอุตสาหกรรมบางอย่างซึ่งใช้
ครับ
วัตถุดิบภายในประเทศแต่ถ้ามันเป็นอุตสาหกรรมที่เรานำเข้าเยอะ
ครับ ต้องอ่าครับ
อันนี้มันก็จะได้ประโยชน์ไม่มากเพราะว่าเวลานำเข้ามันก็จะแพงขึ้น
อืม มันของแพงต้นทุนแพงจากของที่ซื้อมาจากเมืองนอกแล้วค่าเงินเราถูกลง
จากการนำเข้าใช่ครับใช่ครับ
ครับอาจารย์ทีนี้ตอนนั้นมันมีการที่บอกว่ามีการโจมตีค่าเงินเราได้ยินชื่อจอร์จโซลอสเป็นครั้งแรกซึ่งก็แน่นอนหลังจากนั้นก็มีการพูดถึงจอร์จโซลอสจนวันนี้โลกรู้จักจอร์จโซลอสดีแล้วแต่ว่าตอนนั้นการโจมตีค่าเงินมันเป็นไงอาจารย์ฮะ
การโจมตีค่าเงินมันก็คือการเก็งกำไรค่าเงิน
อือฮึอืม
นะแต่ว่ามันเป็นการเก็งกำไรขนาดใหญ่
อ่า
เขาก็เลยเรียกว่าการโจมตี
อือฮึ
นะฮะ
ครับ อืม
คือมันก็ พูดให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นการทำธุรกิจที่
อืม
ไม่ได้มีมิติทางด้านจริยธรรม
ครับอือฮึ
คือคุณต้องการหากำไรจาก การเก็งกำไรเกินขนาดอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นใครจะเดือดร้อนเนี่ยคุณไม่สนใจ
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ก็เป็นการโจมตีค่าเงิน
ครับครับ
การโจมตีค่าเงินเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าประเทศเนี่ยมันไม่อ่อนแอ
อืม
คือถ้าประเทศมันอ่อนแอมันก็เป็นช่องที่จะถูกโจมตีได้หรือแม้กระทั่ง
ฮะ
เป็นประเทศที่ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจผิดพลาดมาก
อืมอืม
นะโดยเฉพาะนโยบายการเงินและนโยบายค่าเงิน
ครับ
นโยบายปริวรรตเงินตราเนี่ย
อืมอืม
มันก็จะถูกโจมตีซึ่งก็เป็นเรื่องที่มันเกิดในเป็นสภาวะที่ เป็นปกติ
อืม
ในตลาดการเงินที่เป็นทุนนิยมนะ
อ่าครับผม
ก็เป็นปกติคือคุณอย่าพลาดอ่ะถ้าคุณพลาดคุณก็โด
ก็คือเป็นการเก็งกำไรอ่า ใช่ ใช่
นโจมตีก็เหมือนหุ้นนะครับ
ครับ
เหมือนสมมุติเราบริหารบริษัทเนี่ย
อือฮึ
แล้วเราบริหารแล้วมันเจ๊งอ่ะมันขาดทุน
อืมอืมครับ
ฉะนั้นคุณจะไปห้ามไม่ให้ใครมา ทุบราคาห
อืม
รือเทขายหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เลย
อ่าก็อาจจะเข้ามายึดบริษัทมาโฮสไทอะไรก็ซื้อหุ้นแอบซื้อหุ้นอะไรได้หลายวิธีอ่า
ใช่ใช่เขาอาจจะมาเทคโอเวอร์ใช่เขาอาจจะมาเทคโอเวอร์แต่เพียงแต่ว่า กรณีโจมตีค่าเงินเนี่ยมันกระทบกับประชาชนโดยทั่วไปด้วยไง
ครับครับ อ่าครับ
เพราะว่ามันอาจจะนำมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
พอนำมาสู่วิกฤตเศรษฐกิจมันก็จะมีคนว่างงานตกงานสถาบันการเงินล้ม
อืมฮึ อืมอืมอืม
แต่ก็มันก็จะมีคนที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบก็มี
อืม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 
อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ตรงไหนของระบบเศรษฐกิจ
ครับ อยู่ตรงไหนอ่าครับอาจารย์ทีนี้นั่นคือปี 40 แล้วก็เหตุของต้มยำกุ้งซึ่งมันหลังจากเราเองมีปัญหาก็ค่อยๆขยายตัวไปกลายเป็นชื่อต้มยำกุ้ง
ครับ แต่จริงๆปัญหามันมากกว่านั้นนะ
อืม อือฮึ
คุณ วาสนพงศ์คือมันมากกว่านั้นเยอะแต่ว่าเนื่องจากเวลาเรามีจำกัด
ครับครับ อ่า อ่าฮะ
คือผมเนี่ย เขียนตำราเศรษฐกิจประเทศไทยแล้วผมสอนวิชานี้มา10
อืม
กว่าปีแล้ว
ห้าห้า
ในบทที่6กับบทที่7เนี่ย
ครับ
จะพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
อ่า
แต่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะเพราะบางทีผมก็จะโพสต์ใน
ฮะ
Facebook อยู่ออนไลน์อยู่ฮะ
อ่า ครับทีนี้
คือมันจะมีเรื่องการเมืองด้วยเรื่องการแก้ปัญหาสถาบันการเงินที่ผิดพลาดอย่างกรณีกรุงเทพพาณิชยการจำได้ไหมฮะ
ฮึ อืม จำได้อาจารย์ BBL อือฮึอืม
แล้วมันก็จะมีเกณฑ์การปิดบริษัทไฟแนนซ์56 แห่ง
อืมจำได้อืมอืม
นะฮะแล้วธนาคารที่ เดิมเนี่ยมันเป็นเจ้าของโดยตระกูลเจ้าสัวตั้งแต่
อืมอืมอืม
ยุคนู่นเลยยุคใน2480นู่น
ฮะ ครับ
ก็ถูกยึดกิจการหมดนะฮะ
อืม
สี่ห้าตระกูลใหญ่อะฮะ
อืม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 
หรือแม้กระทั่งแบงก์กรุงเทพ
ครับ
ตระกูลโสภณพานิชเนี่ยเขาก็ต้องขายหุ้นออกจำนวนมากเลยนะเหลือถือหุ้นอยู่จำนวนหนึ่ง
อืมอืมอืม ใช่
หรือแม้กระทั่งตระกูลล่ำซำ
ใช่
กสิกรไทยก็ยังกระทบเลย
อืมอืมอืมครับ
นะฮะ
ก็เรียกได้ว่าแบงก์ไทยก็เป็นของ เป็นของต่างชาติแล้วกัน <laughs> เป็นของต่างเออเป็นต่างชาติเข้ามาซื้อมากกว่าคนไทยแต่ตอนหลังอาจจะพยายามซื้อคืนกันไปบ้างหรือสัดส่วนก็แล้วแต่ที่อาจารย์ทีนี้กลับมาในปีนี้พอปีนี้อาจารย์มองปัญหาว่าเอาละมันอาจจะไม่เป๊ะเหมือนกันแต่ว่าปีนี้มันอาจจะไปเกิดfluctuation
เป็นลูกครึ่งอ่ะเป็นลูกครึ่งกลายเป็นลูกครึ่งหมด
อย่างที่อาจารย์ว่าเป็นเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจ ชะลอตัวไปพร้อมกัน แต่ว่าตอนนี้พออ่านหนังสือพิมพ์ง่ายๆอย่างไทยรัฐเดลินิวส์ก็สินค้าก็พาเหรดขึ้นราคาก็อาจจะ cost push คือต้นทุนมันขึ้นจากราคาน้ำมันอาจารย์มองภาพรวมๆเรายังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ คือถ้าเรามองเอาไปทีละประเด็นนะถ้ามองเฉพาะหนี้ต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ ครับ
สถานการณ์ณวันนี้เนี่ย ถือว่า หนี้ต่างประเทศเนี่ยน้อยมาก เมื่อเทียบกับวิกฤตปี 40
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีการเติบโตต่ำหลายปี
อ่า
ภาคเอกชนเขาก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ก่อนนี่อ่า
ไปกู้เงินต่างประเทศมาลงทุนอะไรเยอะแยะแล้วดอกเบี้ยในประเทศมันก็ต่ำนะฮะ
อ่าลงทุนอ่า ครับครับ
ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับหลายประเทศนะ
ครับ
ทีนี้ก็หนี้ต่างประเทศถ้าเอาตัวเลขเลยเนี่ย
อือฮึ
วันนี้เนี่ยมันทั้งของรัฐบาลนี่ยิ่งน้อยใหญ่คือรัฐบาลส่วนมากกู้ในประเทศ
ครับ ครับ
แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีปัญหาหนี้สาธารณะนะที่ทะลุเพดานนะฮะ
อือฮึ อ่าอ่า
ส่วนหนี้ต่างประเทศเนี่ยทั้งระบบเลยเนี่ยล่าสุดมาประมาณเกือบ 200,000 ล้านดอลลาร์
ครับ
ซึ่งต่ำมากเพราะว่า
ห้า
ตอนก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยมันเยอะกว่านี้เยอะถ้าเทียบกับ
อ่า
GDP เนี่ยนะฮะมันจะเห็นภาพชัดก็คือว่า
ครับ ฮะ
ตอนที่ก่อนเกิดวิกฤต ต้มยำกุ้ง
อืม
แล้วก็วิกฤตการณ์เศรษฐกิจเอเชียเนี่ย
ครับ
หนี้ต่างประเทศต่อ GDP เนี่ย
ครับ
มันเคยขึ้นไปแตะสูงสุดเนี่ย
ครับ
65.9 ก็คือประมาณ 66อ่ะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเรามีหนี้ต่างประเทศเทียบกับ GDP แค่ 35มันต่ำกว่าเยอะฉะนั้นปัญหาเรื่องจะเกิดวิกฤตแบบปี 40 ที่ในมิติ
อ่าครับ อืม ไม่น่าอืม นี้
เรื่องหนี้ต่างประเทศเนี่ยไม่มีตอนนี้ไม่มีนะฮะ
อืมอืมอืมครับครับ ครับครับ
ส่วนเรื่อง การขาดดุลการค้าและขาดดุลบัญชีเดินสะพัด
ครับ
ก่อนวิกฤตปี 40 เนี่ยเราขาดดุลการค้าและขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมาต่อเนื่อง
อืม ครับ
ยาวนานนะหลายปีนะฮะ
ฮะ
ถ้าเทียบให้เห็นในแง่มหภาคเนี่ยก็คือเทียบกับ
ครับ
GDP
อ่า
คือเรามีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยติดลบประมาณ-7 ถึง 8% ของ GDP
ครับ
นะแต่วันเนี้ยเราติดลบประมาณ2 1.5 ถึง
ครับ
2 ปีที่แล้วเนี่ย 2.1 ปีนี้ลบ
อืม
1.5 มันประมาณ 7,000 กว่าล้าน
ครับ
ทีนี้การขาดดุลตรงเนี้ย ผมมองนะฮะมองไปข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ อืมอืม
เราจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดประมาณ2ปีคือปีที่แล้วปี
ครับ ครับ
64กับปี65คือปีนี้
ครับ
คือทั้งปียังจะขาดดุลอยู่ประมาณ 7,000 กว่าล้าน
ครับ อ่า
แต่ว่า หลังไตรมาส 3เนี่ยมันจะเริ่มเป็นบวก
ครับ
เพราะเราเปิดประเทศละ
อืม
พอเราเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยมันจะมี
เงิน
เงินได้เงินรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามา
ท่องเที่ยวอ่าครับครับครับ
แล้วส่งออกเนี่ยเราเกินดุล
อ่า
แต่ฉะนั้นปัญหาตรงนี้ไม่น่าวิตก
ครับ อืม
แต่ปัญหาที่น่าวิตกเนี่ย คือหนี้เสียใน ระบบสถาบันการเงินอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้
อืม ครับผม
นะแต่ปัญหาก็ยังไม่หนักเท่าตอนก่อนปี
อืม
40 เพราะว่าก่อนปี 40 เนี่ย
อือฮึ
มันเหมือนคล้ายๆเจ้าสัวล้มอ่ะ
อ่าครับ
วันนี้ก็คือคนที่เดือดร้อนเนี่ยคือประชาชนทั่วไป
นั่นน่ะสิอาจารย์อันนี้มันจะแหมเจ้าสัวล้มก็
แต่ปัญหามันจะคนละแบบไง
ใช่ใช่อ่า
คืออันปี 40 เนี่ยคือเจ้าสัวล้มมันเป็นหนี้ก้อนใหญ่ฉะนั้นมันก็เกิดหนี้เสียในระบบธนาคาร
อืมอืม ใช่ อ่า
รุนแรง
ครับ
แต่ว่าวันเนี้ยมันกระจายเพราะว่ามันเป็นหนี้ครัวเรือน
อืม ใช่ครับ
ทีนี้หนี้ครัวเรือนก็สูงมากถูกไหม
อือฮึอืมอืม
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ย เวลาเขาเป็นหนี้เนี่ยมันก็แสน
อืม
2 แสน 5 แสนอย่างมากใช่ไหมฮะ
อืมแต่มันเยอะมันเยอะคนใช่ไหมอาจารย์มันเยอะบ้านอ่ะอืมอืม
มันเยอะคนแต่ว่าในแง่มูลค่าเนี่ยมันยัง
มันไม่มากอืม
เล็ก
อือฮึอืมอืม
มันยังเล็กฉะนั้นมองในเชิงทั้งระบบของระบบสถาบันการเงินเนี่ย
อืม
มันยังรองรับได้และประกอบกับการที่หลังวิกฤตปี
ครับ
40 เนี่ย
อืมอืมอืม
เราผ่านการปฏิรูประบบสถาบันการเงินมาค่อนข้างมาก
ครับ
ฉะนั้นปัญหามันจะต่างกัน
ครับอ่ะ
แล้วตอนปี 40 ก่อนปี 40 เนี่ย ระบบการเงินของไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น bank based financial system
อ่าฮะ
คือมันเป็นระบบการเงินที่พึ่งพาระบบธนาคารสูงมาก
ครับ
แต่วันนี้ผ่านมา 25 ปีเนี่ย
อืม
ระบบการเงินไทยเนี่ยมันกระจายตัวมากขึ้น
อือฮึ
คือความสำคัญของระบบธนาคารในระบบการเงินไทยเนี่ยมันลดลง
ครับ
แต่ก็ยังมากอยู่นะแต่มันลดลง
อ่าฮะ
คนก็ซื้อพันธบัตรบ้างลงทุนในกองทุนบ้าง
อืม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  อืมอืม
ลงทุนในหุ้นบ้างคือมันกระจายตัวมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ครับคือเจ้าสัวล้มอาจจะได้ยินว่าเจ้าสัวอาจจะอยากฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครฆ่าตัวตายนะอาจารย์ผ่านไปทีนี้ประชาชนตัวเล็กตัวน้อยล้มหนี้เสียเนี่ยประชาชนอาจจะไม่ฆ่าตัวตายแต่ไปฆ่าคนอื่นก่อปัญหาอาชญากรรมทีนี้พอไอ้ตัวคนตัวเล็กตัวน้อยจำนวนมากหลายๆคนถึงแม้ภาพรวมมหภาคเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเราไม่เป็นไรเราปลอดภัยแต่ถ้ามันสะท้อนมิติเชิงสังคมมันจะกลายเป็นปัญหาสังคมใหญ่โตกับหนี้เสียครัวเรือนเนี่ยที่เราคุยกันอาจารย์แล้วแก้ยังไงอะฮะ
ก็ สิ่งที่คุณวาสนพงศ์พูดเนี่ยสำคัญมากและเป็นประเด็นใหญ่
อืม ครับ
คือปัญหาวิกฤตปี 40 เนี่ยจริงๆมันแก้ง่ายกว่า
อืม ใช่
เราจะเห็นได้ว่าปี2ปีปุ๊บมันฟื้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ปัญหาวันเนี้ยมัน คือปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็คนที่ลำบากก็ลำบากมากๆ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วคุณวาสนพงศ์ก็มองว่ามันอาจจะนำไปสู่ความปัญหาทางสังคม
ปัญหาสังคมอ่ะอืม
ก็คืออาชญากรรมนะฮะ
ครับ
วิธีแก้ก็คือการต้องสร้างระบบสวัสดิการ
อืม
ระบบสวัสดิการมันก็คือการไปลดรายจ่ายเขา
เออ
คือเราอย่าไปมองว่า สวัสดิการเนี่ย
เป็นประชานิยม
มันเป็นประชานิยมหรือมันเป็นความฟุ่มเฟือยอะไรไม่ใช่เลยครับ
อืม อือฮึไม่ใช่อ่า
ต้องมองว่ามันเป็นการลงทุน
ใช่ครับ
ให้กับประชาชนของประเทศนี้นะฮะ
โอ้ใช่ครับอาจารย์อืมอืมโอ้อันนี้ซาบซึ้งเราอาจจะเปลี่ยนวิกฤตคราวนี้เป็นโอกาสในรอบนี้ได้เลยถ้าเราเปลี่ยนแนวคิดถ้าเราให้สวัสดิการประชาชนประชาชนเองก็จะมีที่พึ่งอย่างน้อยเขาปัจจัยสี่เขารอดได้เนี่ยแล้วเขาไม่ไปก่ออาชญากรรมไม่สร้างปัญหาสังคมเราอาจจะต้องอาจารย์ก็ต้องไปเก็บภาษีเสร็จเจ้าสัวดิเจ้าสัวจะยอมไหมอ่ะเก็บภาษีจากตรงไหนอาจารย์หาเงินจากตรงไหน
ประเด็นนี้ก็ดีมากคือเวลาเราพูดบอกว่า เราไปพูดบอกว่าก็เพิ่มสวัสดิการให้ประชาชนดิมันพูดง่ายถูกไหม
อืมใช่
แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าเอาเงินมาจากไหนอันนี้คือประเด็น
เอาเงินจากไหนอืม <laughs> เงินน่ะมีไหมใช่อืมอืมอืม
ทีนี้เอาเงินมาจากไหนเนี่ยอันนี้มันเป็นประเด็นเรื่องทางการเมืองละ
อืม อ่าฮะฮะ
ก็คือมันเป็นเรื่องการตัดสินใจทางการเมืองว่าคุณจะออกแบบประเทศนี้ยังไง
ครับ อ่าอาจารย์อืม
คือถ้า คุณจะออกแบบประเทศนี้ให้เหมือนฟินแลนด์เดนมาร์กู
ถ กถูกอืมอืม
สวีเดนเยอรมัน นะฮะ
อ่าอ่าฮะ
ที่มีระบบสวัสดิการสูงเนี่ย
ก็ภาษีอ้วกอืม
คุณก็ต้องไปเก็บภาษีเพิ่ม
ใช่อืม
ทีนี้เก็บภาษีเพิ่มเนี่ย
อือฮึ
ถามว่าถ้าคุณไปเก็บภาษีเนี่ย
อืม
คุณจะไปเก็บภาษีเงินได้คุณไปเก็บภาษีแวต
อือฮึ
มันเก็บได้ไหมก็ไม่ได้
ไม่ได้อาจารย์อืม
มันก็ต้องมาที่ภาษีทรัพย์สิน
ครับ
เพราะภาษีทรัพย์สินเนี่ยเวลาเก็บเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจน้อย
อืม
แล้วมันก็จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำไปในตัว
ครับ
แต่ถามว่าถ้าอยู่ดีๆเราไปเก็บภาษีทรัพย์สินถามว่าคนที่รวยหรือรวยมากๆเนี่ย
อืมอืม ฮะ
เขาจะยอมง่ายๆไหม
ไม่ยอมอาจารย์อืม
ปกติคนที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจก็มักจะมีอำนาจทางการเมือง
อืมอืม ใช่แล้วอืมอืม
ถูกไหมฮะ และยิ่งถ้ามันไม่ได้เป็นระบบ การเมืองแบบเปิดเนี่ย
ฮ่าฮ่า
เขาไปล็อบบี้สวล็อบบี้สนชไม่กี่คนเนี่ย
อืมอืมอืม
กฎหมายมันก็เลื่อนการบังคับใช้แล้ว
เข้าใจ
ก็เราดู <laughs> กฎหมายที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
เข้าใจ
หรือแม้กระทั่งภาษีมรดกเนี่ย
อืม ครับ
ภาษีมรดกเนี่ยถ้าเป็นต้นร่างของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเลยนะ
อ่ะฮะ
อันนั้นคิดโดยนักวิชาการเนี่ย
ครับ
อันนั้นเนี่ยจะสุดยอดจะสมบูรณ์แบบ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าพอเข้าสนชปุ๊บตอนนั้นคือมันยังไม่มีเลือกตั้งก็เป็นระบบสนชถูกไหม
ครับ
ก็ไปล็อบบี้กันแก้ไขจนกระทั่ง แทบจะเก็บไม่ได้เลยนะภาษีมรดก
อืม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 เข้าใจอืม
เพราะว่า ประกาศล่วงหน้าประมาณปีกว่า
ครับ
พอประกาศล่วงหน้าประมาณปีกว่านี่ทุกคนยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินบริหารทรัพย์สินกันหมด
อืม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 ครับครับ
นะฮะงั้นก็คือแทบจะเก็บไม่ได้
อืมอืม วางแผนการเงินอาจารย์เราพูดให้เพราะเอาไว้ <laughs> เขาวางแผนการเงินกันหมดเออโอเคต่อฮะฮะ
วางแผนทรัพย์สิน ใช่ ก็เนี่ยมันก็เลยในความเป็นจริงเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ทำง่าย
ห้า
ถ้าสมมุติเราจะเป็น รัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบเหมือนประเทศในยุโรปนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ อาจารย์ดังนั้นเนี่ยเอาล่ะเราต้องเพิ่มสวัสดิการทีนี้เพิ่มสวัสดิการถ้าเราหารายเราคือประเทศนะอาจารย์ถ้าประเทศเราหารายได้เข้ามาได้เราก็แจกสวัสดิการได้เราจะหารายได้จากการเก็บภาษีภายในค้าขายมากขึ้นหรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่กู้แต่กู้ออกมาแจกเนี่ย มันก็ไม่ปลอดภัยถูกไหมอาจารย์
กู้
มันจะวนไปมา
ไม่ได้แล้วมันจะเริ่ม
เออ มันจะ
ติดเพดานละมันระยะยาวมันจะลำบากละแล้วก็
แย่ละ เออ ครับครับ
เราก็เป็น aging society มากขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
คือเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
พอเป็นสังคมผู้สูงอายุปุ๊บเนี่ย
อืม
สวัสดิการมันจะต้องค่าใช้จ่ายสวัสดิการมันจะเพิ่มขึ้นโดยปริยาย
มากขึ้น อ่าครับครับครับอาจารย์เราจะทิ้งประเด็นเนี้ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาในโอกาสต่อไปผมอยากจะฉายภาพระดับโลกคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย G7 เขาคุยกันแน่นอน G7 เป็นประเทศเศรษฐี7ประเทศก็ใหญ่โตอยู่มานานแล้วทีนี้ขณะเดียวกันก่อนไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ย BRICS เขาก็จับมือจับไม้กัน G7 เขากอดคอกัน BRICS ก็จับมือกันอาจารย์มอง BRICS ว่า จะขึ้นมาถ่วงดุลหรือว่ากลายเป็น2ขั้วอำนาจกับ G7 BRICS ก็คือ 5 ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใหม่แล้วนะฮะ คือในนั้นก็มีทั้งจีน ทั้งอินเดีย ทั้งบราซิล ทั้งรัสเซียแอฟริกาใต้อย่างที่เราทราบ ทีนี้ เขากำลังหาสกุลเงิน ซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นเขาพูดกันถึงตะกร้าเงินเช่นกัน หรือพูดถึงคริปโตที่เป็นพูดถึงหยวนดิจิตอลพูดถึงเงินดิจิตอลอาจารย์มองว่า BRICS เนี่ยจะขึ้นมาเทียบชั้นกับ G7 ได้ไหม และจะหาเงินสกุลที่มาถ่วงดุลกับดอลลาร์ได้ไหมอาจารย์ แล้วเหลือ 5 นาทีเองอาจารย์ครับ
ครับก็คงจะถ่วงดุลได้นะเพราะว่า ดุลอำนาจของโลกนี่มันเปลี่ยนทั้งในทางเศรษฐกิจและการเมืองและการทหาร
<laughs> อือฮึ ครับ ครับ
แต่มันคงต้องใช้เวลา
อืม
ยกเว้นว่ามันมีเกิด วิกฤตการณ์หรือเกิดเหตุอะไรที่มันแรงๆเพราะว่าตอนที่มันมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจจากสหราชอาณาจักรเนี่ย
อือฮึ
UK เนี่ย
อือฮึ
มาเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิด จากเปลี่ยนจาก G7 ที่สหรัฐเป็นผู้นำมาเป็น BRICS เนี่ยมันจะต้องมีเหตุอะไรที่
อืม
มันเปลี่ยน landscape อ่ะคือมันเปลี่ยนไอ้
อืม ภูมิทัศน์อ่าอ่าครับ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 
สภาวะของโลกไปภูมิทัศน์ใหม่ มันถึงจะเปลี่ยนได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้น
ครับ
ก็คงใช้เวลาผมคิดว่าน่าจะอย่างน้อยก็ต้อง 20-30 ปีอะฮะ
โอ้โหอย่างนั้นโอเคละอาจารย์เพราะเราก็จะแก่มากไม่เป็นไรละ
ครับก็เหมือนเมื่อก่อนนะใช่ไหม
<laughs> ฮ่า
คนไทยในยุคหนึ่งรุ่นพ่อเราก็ไปเรียนยุโรปไปเรียนอังกฤษถูกไหมฮะ
อ่าครับ
ต่อมาทุกคนก็ไปเรียนอเมริกาหมด
อ่าครับ
เพราะว่าอเมริกามันเป็นศูนย์กลางของโลกใช่ไหมฮะตอนนี้มันก็เริ่มมีคนไปเรียนเมืองจีนมากขึ้นถูกไหมฮะ
เออเมืองใหม่ครับครับ ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า
ก็ธรรมดาอันนี้ก็มันทุกอย่างเป็นอนิจจังฮะ
ครับ อ่า
คุณวาสนพงศ์เพราะว่าเมื่อก่อนจีนก็เคยเป็นศูนย์กลางของโลก
ครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหมฮะ
ฮ่า
ก่อนจีนก็เคยมีเมโสโปเตเมีย
เอาเมโสโปเตเมียยุคโบราณมาเลยอาจารย์
มันก็คือประเทศกลุ่มประเทศเปอร์เซียอิรักอะไรพวกนี้อิหร่านอิรักอ่ะใช่ไหม
อ่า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 เข้าใจฮะอ่ะ
จักรวรรดิโรมันอะไรเงี้ยก็คืออิตาลีปัจจุบันฮะ
อ่า ครับครับโอ้ทุกอย่างไม่ตะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
มันเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอนิจจังลักษณะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ เออเออไตรลักษณ์ไตรลักษณ์อาจารย์ไตรลักษณ์เอ้าอนิจจังทุกขังอนัตตาเอาโอเคทีนี้อาจารย์ดูเหมือนว่าตะวันตกก็ต้องคิดได้เรียนมาที่เดียวกับอาจารย์ที่เรียนมาที่เดียวกับอาจารย์อนุสรณ์นี่แหละดังนั้นฝรั่งก็ต้องคิดได้ฝรั่งก็จะบอกว่าฉันก็จะไม่ยอมเสื่อมโทรมไปเร็วๆ20-30
มันเป็นอนิจจังลักษณะจาก ระบบไตรลักษณ์ใช่ ครับ
ปีไม่มีทางฉันก็สู้ล่ะก็ลุกขึ้นมาสู้กันอาจจะด้วยวิธีใช้สงครามแต่มันจะกลายเป็นตัวกระตุ้นหรือเปล่าอันนี้คงต้องดูกันต่อไปแต่อาจารย์มองว่าในฉับพลันทันใดเนี่ย ฉับพลันทลังสีเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นใช่ไหมอาจารย์หมายถึงว่าบลิกส์
อ๋อไม่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับมันคือในระยะ10
ไม่เกิด อ่า
ปีเนี่ยคงต้องใช้เวลาเพราะว่า
อื ม
ในเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของ ระบบ ของสหรัฐเนี่ยมันดีกว่าประเทศบริกส์เยอะ
อืม ครับ อ่าใช่
อย่างถ้าเราดูนวัตกรรมใหม่ๆที่มันเกิดในโลกใบนี้
innovation อ่า ครับ ครับมันมาจากที่นั่น
มันเกิดจากสหรัฐเป็นหลักเลยนะฮะ
อืมอืมครับครับใช่
แต่ว่าบริกส์เนี่ยอาจจะเป็นลอกเลียนต่อยอด
อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับครับครับ
ยังไล่ตามอยู่อะฮะยังไล่ตาม
อ่าอ่าครับดังนั้นเนี่ยอย่างมากก็ขึ้นมาถ่วงดุลได้บ้างและ
ซึ่งก็ดีไงฮะดีเขาจะได้ไม่เหลิงอำนาจมาก
ซึ่งก็ดี เอออาจารย์เราฐานะคนไทยเราประเทศไทยและประเทศเล็กๆตัวเล็กๆประเทศโง่ๆไม่ค่อยมีอินโนเวชันอะไรนัก
อ๋อประเทศเราฉลาดเราเคยเป็นศูนย์กลางของเอเชียมาก่อน
ใช่ใช่อาจารย์อันนี้ผมก็พูด
สมัยอโยธยา
อยุธยาสุโขทัยก็ใช่อาจารย์
สมัยพระนารายณ์ไง
ถูกเออเราก็พูดถ่มตัวถล่มตัวเองไป